เอายัง
เขายังแล้วเขาเอายังแล้ว
เจอกันนะพี่
เออ อ๋อเอ้ยบ๊ายบายภูมิเจอกัน
มิกกี้เอายัง
เอ้ยเอา
โอ้โห
ไม่บอกไหม
เล่นไปเรื่อย
เฮ้ยมาแบบเซอร์ไพรส์มันตกใจนะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะเอาเลยนะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
ดีใจครับดีใจที่ได้มาร่วมงานด้วยแล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่ๆน้องๆวงการอีกเยอะแยะมากมายด้วยครับ
ดีใจ ใช่ครับผม
นี่วันนี้มีโชว์เลย
อุ้ย
อะไรนะครับ
มีโชว์หรือเปล่า
โอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเห็นแล้วนะ
แต่แต่ว่าชื่อเขียนหมดนะ
น่าจะเขียนชื่อหมดแล้ว
เขาเขียนเลยเหรอ
น่าจะเขียนแล้วนะ
ชื่ออยู่ที่ backdrop เลย
เอาเหรอ เอาเหรอ เขาเขียนว่าพบโชว์พิเศษจากอย่างนี้เลยปะ
อ่าใช่ก็คือเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เราด้วย
อ่า
เออเป็นเออเต็มตัวยังไงบ้างวันนี้
ก็ เต็มตัวอย่างเต็มที่แล้วกันครับ
ใช่ครับพวกเราก็มากันอย่างเต็มที่
ครับผม
อืม
ทำให้ดีที่สุด
เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าจะมีอะไรพิเศษให้ดูไหมวันนี้
ผมว่าอะไรพิเศษให้ดูไหมก็มีแต่ข่าวพิเศษก็มีเช่นกันครับผม
นะ อ่า
<laughs>
แง้มแง้มอ่ะแง้มแง้มแง้ม
เฮ้ยไม่ใช
อ๋อ
่
ก็เหมือนที่เมื่อกี้
พี่บอบบี้พูดไว้
ที่ป๊อปปี้ได้พูดไว้แล้วครับผม
พี่ป๊อปปี้พูดไว้ครับผม
ก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในปีหน้าเช่นกันครับผมของพวกเราสองคนครับ
แล้วก็เร็วๆนี้ไม่ใช่แค่ปลายปี
อุ้ย
ไม่ใช่แค่ปีหน้าก็
อ่าปีนี้ก็ยังมี
ปลาย
World Tour ของพวกเราด้วยครับผมก็มี
ใช่ครับ แล้วก็
fan meet วันเกิด
แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์
ครับผม
อีกอย่าง
ครับผม
อ่าใช่ครับ
ซึ่งนั่นก็คือ
อ่ะอ่ะอ่า
อ่า แล้วมี fan meet วันเกิดตอนสิ้นปีด้วยครับผม
ใช่ครับ
อ่าเรียกได้ว่าตั้งแต่ซีรีส์จบไปแล้วก็แบบกระแสคือแบบทะยานขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ขอบคุณมากครับ
โหขอบคุณมากครับ
ๆเออเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆแบบ
ก็ ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับมากมายครับ
ใช่ครับ น่ารักทั้งหมดเลย
น่ารักมากๆครับผมเขาให้ติดตาม
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ
ครับ
คิดว่าอะไรที่แบบเป็นความประทับใจในการประทับใจในคู่เรา
ครับ
อาจจะด้วยตัวตัวซีรีส์หลาย ๆ คนเบื้องหลงเบื้องหลังทุกอย่าง production ใช่ครับ
มันสนิทกัน มากๆก็ มันมันสนุกทุกครั้งที่ได้เจอกันมันมีเรื่องราวให้ได้จดจำในทุกครั้งที่ที่เราได้เจอกัน
ขอสักเรื่องพี่อา
ใช่ครับ เอ่อ
สักเรื่อง
อ่ะในกอง
วันก่อนน้องเพิ่งไปส่ง
อ
อ่
เออ่
า
อันนั้นมันก็มี
า
อันนี้ขิงหรือเปล่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่อง
เรื่องราวได้นั่งคุยกันบนรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เล่าปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่าให้ฟังเฉยๆแบบว่าก็แบบว่าเราไปส่งก็ได้คุยกันบนรถได้แบบเออแบบมันก็แบบ
า
อ่า
ทุกครั้งที่ได้เจอกันไม่ว่าจะแบบทำงานหรือไม่ทำงานก็ตามมันก็แบบ สุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่องราวได้จดจำ
ใช่
แล้วทำไมเขาต้องไม่ส่งเรา
ไม่ได้เอารถมาครับ
ครับไม่เอารถมา
อ้าวแล้วคุณจัสตินไปไหนคะผู้จัดการไปไหน
คุณจัสติน
แถวนั้นแหละครับอยู่แถวๆนั้นแหละครับ
ใช่ครับอยู่แถวนั้นครับ
เออ เรียกเอาเรียกได้ว่าอันนี้เดี๋ยวนี้ไปรับมาส่งแล้ว
อะไรฮะบางครั้งครับบางครั้ง
อ่า
อ่า
บางครั้ง
ขอถามนิดนึงอยากรู้เป็นความรู้ประดับไว้
ครับผม
เออว่าเขาแบบไปไป รับไปส่งบ่อยแค่ไหน
อ๋อไม่วันนั้นคือพอดีว่าเราไปกินเราไปกินเราไปคุยงานไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเฮ้ยพี่
งานคุยงาน
เดี๋ยวไปส่งอะไรครับ
เออผ่านพอดี
ผ่านผ่านพอดีใช่
ก็ไม่ได้ตั้งใจไปส่งหรอกก็ผ่าน
เขาผ่านแม่ผ่านเหรอเออเขาขับรถดีไหมครับ
อ่า
ใช้ได้ครับใช้ได้เรียกว่าเป็นคนขับรถได้ปลอดภัยครับ
เออ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
เรียกว่าแบบน่าใช้บริการบ่อยๆ
ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นราคาหรือยัง
อ่า
เขาเป็นโบ๊ทเป็นแก๊ปเหรอ
ตามตามระยะทางครับ
อ๋อตามระยะท
อ๋อ
ตามระยะทางใช่ครับ
าง เราเราคิดกิโลละเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
อ่าสามร้อยห้าสิบครับ
โอ้ ไม่เป็นไรพี่ยับใส่ได้เหรอ
มันเสียเสียมันเสีย
เบาๆเสียใส่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันเสีย
ใส่ไหวไหมคะ
ไม่ไหวครับ
เราเราไม่ขอเขาเป็น
สงสัยต้องใช้โค้ด
เราไม่ขอเขาแบบเหมาจ่ายแบบรายเดือนอ่ะ
อะไรนะ รายเดือนเลยเหรอ
เออ
มันรายเดือนเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวลองคุยดู
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังบ้านลองคุยดู
เอออ่ะเมื่อกี้เห็นบอกแกว่าจะแบบมีไปงานต่างประเทศด้วย
ครับผม
เร็วๆนี้จะมีที่ไหนอะไรไหม
ก็เดี๋ยวมี ที่เพิ่งประกาศไป
อ่าใช่ครับก็คือ
ก็คือมีประเทศจีน
ใช่ครับ
ครับผมก็ส่วนใหญ่เป็นประเทศจีนก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอต้องรอติดตามแล้วกันครับผมเพราะมันก็มีเข้ามาเรื่อย
เห็นบอกพูดถึงแบบแผนปีหน้าแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับผมก็
แสดงว่ามีการเตรียมตัวแล้วเกิดขึ้น
ก็
ยังอยู่ใน process การพูดคุยอยู่ครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ทางพี่ป๊อปปี้เองก็
ยังอยู่ในครับผม
พูดไปแล้วบนเวทีเลยนะครับว่าก็เซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะ
เซอร์ไพรส์สิครับ
เออเซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะเออ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
เออว่าก็ มีคุยมีคุยเป็นแบบว่าเอ๊ะจะเป็น
นี่ครับเนี่ยส่งสายตามาหา
เนี่ยส่งมาครับเอ๊ะจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็ต้องรอ
ส่งสายตา เอ๊ะจะ อะไรนะไม่ได้ ใช่ครับ
แล้วใจเรามันอยากเป็นยังไงอย่างเราอยากแบบเป็นภาคต่อหรือว่าแบบเรื่องใหม่
ใจเราอะครับยังไงก็ได้
นี่ไงก็ได้เราเป็นคนชอบทำงานทั้งคู่ครับ
เออ ยังไงก็ได้ครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เสื้อ
ใช่ครับ
สูทสีเขียวจะพิจารณาได้เลยครับผม
รองเท้าสีน้ำตาล
มันปาดไป
ครับผม
คู่นี้
ทางนู้นแบบแรงมากอาถามหน่อยถ้าสมมติแบบว่าเรื่องใหม่อย่างเงี้ยแบบ เอ้ยอยากอยากมาแนวไหน
อ๋อ
มัน
นี่ไงภูมิอยากเล่นสืบสวนสอบสวน
อันนี้มันสำหรับภูมินะภูมิภูมิแค่รู้สึกว่าสืบสวนสอบสวนมันมีอะไรท้าทายดีแล้วก็เรื่องมันรู้สึกลึกลับมีอะไรให้น่าค้นหาดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่ก็แล้วแต่ใช่
อ่า suspense
อ่าแล้วพี่อัพล่ะ
อ่าแต่ก็ผมได้หมดครับอะไรก็ได้ครับ
เราจะลองมันรักกุ๊กกิ๊กบ้างไหม
อะไรนะ
รักกุ๊กกิ๊กเบาๆแบบไหน
แล้วก็มาซานินก็เบานะก็รักกุ๊กกิ๊กใสๆใช่
อืม ครับ
เฮ้ยเราแบบไปแบบบางๆเบาๆแบบ เออ
ความจริงแล้วว่าพวกเราก็อะไรก็ได้อยู่แล้วเนาะ
อะไรก็ได้ครับแค่แค่หมายถึงว่าอันนี้แค่ภูมิรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีแค่นั้นเองครับใช่
เออ เรียกว่าชอบแบบความท้าทายอะ
ครับผม
ใช่ครับ
เออแล้วอย่างนี้ท้าทายไหมคะ
อย่างนี้เป็นนักแสดงที่ท้าทายมากครับใช่ใช่
เออ ให้ชมหน่อยดิเขาแบบเก่งไหม
โอ้พี่พี่คนนี้เขาแบบ
หยุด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 
ระดับ world class
เออ
โอ้โหใครที่จะแบบโอ้โหตอบคำถามได้แบบโชะโชะโชะการแสดงแบบ
โอ้
เออ
โชะโชะโชะ
อันนี้คืออะไรสับหู
อันนี้สับหมู
เอออย่าเพิ่งอยากขึ้นมาก่อน
เอ้ยเกิดขึ้นมาก่อน
ยังไงยังไงอีกเขาดียังไงนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยากรู้ไง
ครับผม
เขาดียังไงนอกจาก
ก็เก่งพี่อัพเป็นคนเก่งครับเป็นคนเก่งเป็นคนตั้งใจครับผมดีใจที่ได้ร่วมงานขอบคุณมากครับพี่ครับผม หวังว่าหวังว่าเราจะได้ร่วมงานด้วยกันอีก
ในปีหน้าเนาะ
ในปีหน้าครับผม
ครับผม
อ่ะขอบคุณขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณนะคร
คน เออั
บครับ
อ่ะพี่อาร์ตว่ายังไงล่ะกับน้องเป็นยังไงบ้าง
น่ารักน่ารักตั้งใจตั้งใจในการทำทุกอย่างตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอแล้วตั้งแต่เวิร์กช็อปครั้งแรกก็ก็สามารถเห็นความตั้งใจแล้วก็แบบว่า
โอ้
ภูมิก็ภูมิเองก็แบบ เป็นคนมีของแบบเก่งอยู่เป็นแบบมันเก่งอยู่แล้วมัน เรียนรู้อะไรใส่อะไรไปมันก็แบบทำได้รวดเร็วแล้วก็ทำได้ดีมากๆก็
ระวังเขาทำของใส่นะเขามี
เป็นคนมีของแม่ว่าแล้ว อ่ะนะนะนะ
เอ้ยมันโดนแล้วเหรอ
อะไรนะ
มันโดนแล้วเหรอ
ก็โดนยากนิดนึงครับ
อ่า
โดนตรงไหนโดนทางซ้ายโดนทางขวา
อ่า อ่าน่ะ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 
โดนตรงไหนก็ได้แต่ไม่โดนแต่ไม่โดนจากข้างหลังก็พอ
เออ เออเฮ้ย
อุ้ย
ว่าด่ะ
เออก็โดนหักหลังไม่โดนหรอกอาจจะโดนกอดจากข้างหลังหรอ
อ่าก็ได้อยู่อันนั้นได้อยู่อันนั้นได้อยู่
เออ
มาซาดินครับ
มา stand-in มา stand-in
อ่ะอ่ะสุดท้ายแล้วเราคู่หน่อยแบบอวยพรให้กับทางฟีดไว
ครับผมก็ดีก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณที่ชวนชวนชวนพวกเราสองคนมาร่วมงานด้วยนะครับก็ดีใจกับทาง
ขอขอบคุณก่อนครับใช่ครับ อืม
FeedY ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอให้ปังๆ
ใช่ครับ
อยู่เสมอนานขึ้นไป
ขอให้ก้าวแต่ละก้าวเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่เรื่อยๆเลยครับ
ครับผม แล้วก็หวังว่า ในอนาคตต่อไปจะได้เห็นพี่ๆน้องๆในวงการเติบโตไปพร้อมๆกัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะฝากคู่เราหน่อย
ครับผมก็ฝากอัพภู
ฝากภูมิอัพ
ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับอัพภูมิ
ภูมิอัพด้วยนะครับผม
เอาอัพภูมิฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมายแน่นอนครับผมปีนี้จนถึงปลายปีเลยนะครับผมแล้วก็ในสองปีหน้าก็อยากให้ฝากเราติดตามแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีเวลาว่างๆสามารถที่จะทักไปหลังไมค์
ครับผม อืม อ่า
พี่เสื้อพี่เสื้อเขียวได้นะครับผม
กดดันแล้ว
ครับ
เออนะสุดอะไรสุดโอเคคุณมีฝากอะไรไหม
ครับก็ก็ต้องฝากพวกเราสองคน
ครับผม
กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครับประมาณนี้ครับผมก็ ปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน ใช่ครับผมใช่ครับผม
โอเค เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นก่อนโอเคค่ะขอบคุณค่
ใช่ครับผม ครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ